ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปสรุปเหรียญที่เขียวๆนะครับนะหรือว่าขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะหลายๆตัวก็ค่อนข้างเขียวขึ้นมาเพื่อนๆนะ Bonk ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ Safe ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Solana สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Fantom สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Link แรงสุดเลยนะ Link นะครับ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Ondo นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเขียวๆแล้วกันแต่ก็โอเควันนี้นะครับนะแดงๆนะครับหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาราคาค่อนข้างลงไปนิดนึง สำหรับ altcoin นะแต่ Bitcoin เนี่ยก็ยังยืนอยู่ได้ที่ หกหมื่นหกพันสองร้อย อยู่ในตอนตอนนี้นะครับถือว่า Bitcoin ยังแข็งนะเพื่อนๆ หกหมื่นหกพัน ได้อยู่นะครับแต่หลายๆตัว altcoin เนี่ยยังแดงๆอยู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสัปดาห์นี้ตลาดจะ ออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะมี unemployment claim นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าตัวเลขในเรื่องของการจ้างงานจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มี Fed Minute ด้วยนะเพื่อนๆนะก็วันพฤหัส ช่วงประมาณสักตีหนึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะต้องจ้องกราฟเอาไว้ให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของกราฟนะครับขอพาไปดูในเรื่องของ weekly net flow กันก่อนเลยแล้วกันนะครับปกติแล้ว Grayscale เนี่ยเทมาโดยตลอดเสมอมานะครับนะในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นะถ้าเราดูนะฮะแต่รอบนี้ ชักเริ่มไม่เทเพื่อนๆหรือว่าชักเริ่มที่จะ มีแรงซื้อเพิ่มมากขึ้นได้แล้วนะฮะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มี Spot Bitcoin อี ที เอฟ มาเลยนะครับนะโอเคแต่อาจจะไม่เยอะมากแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะไม่มีแรงกดดันในการเทจากทาง Grayscale แล้วในณขณะนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ้มได้มากๆนะถือว่าเป็นปัจจัยที่บวกเดี๋ยวต้องรอดูว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ถือว่าตอนนี้ Bitcoin นะครับนะกราฟค่อนข้างสวยนะครับในชาร์ต week ที่ผ่านมาถือว่ามีลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าโอ้โหแท่งเขียวใหญ่มากนะครับแท่งสัปดาห์นะฮะถือว่าหล่อๆหรือว่าเกิดในเรื่องของ bullish engulfing มาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าแท่งเทียนล่าสุดนะครับที่มันกลืนกินแท่งเทียนก่อนนี้หรือว่ามันปิดเต็มหลอดปิดเต็มแท่งหล่อๆแบบนี้นะครับอันนี้คือในช่วงชาร์ต week นะถือว่าหล่อใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตสามวันในขณะนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะก็เริ่มมีการบีบตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเพื่อนๆอันนี้คือชาร์ตสามวันนะถือว่าน่าลุ้นเหมือนกันนะฮะรวมถึงถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ทำในส่วนของ Hidden Bullish Divergence เหมือนกันนะครับอันนี้คือชาร์ตสาม day นะถือว่าเป็น time frame ที่ใหญ่หน่อยนะครับรองจาก time frame week นะครับนะก็จะได้เห็นในเรื่องของสิ่งที่ มีความคุกรุ่นอยู่แล้วกันในตอนตอนนี้นะครับสำหรับราคา Bitcoin เนาะก็สาม day กำลังบีบตัวนะครับสาม day กำลังบีบตัวนะใครที่มองภาพใหญ่ๆอยู่เนี่ยหรือว่าเทรด spot คิดว่าจุดจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เริ่มสวยแล้วหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องจับจ้องพิจารณาศึกษากันเอาไว้แล้วกันนะครับรวมถึง อาร์ เอส ไอ ก็ทำ Hidden Bullish Divergence เช่นเดียวกันนะครับคือราคาเนี่ยยก low เนาะราคายก low นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ low ใหม่นะครับเกิดความขัดแย้งกันในณขณะนี้นะครับก็คือจะเกิด Hidden Bullish Divergence นั่นแหละนะครับนะก็ราคายก low นะครับนะแต่ Oscillator นะครับทำ low ใหม่ก็คือเหมือนกับตอนนี้อยู่นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ Hidden Bullish Divergence มาจริงหรือเปล่า แล้วก็ time frame ระดับอาทิตย์ในขณะนี้นะครับ Sto อาร์ เอส ไอ ตอนนี้นะฮะก็ถือว่า oversold ไปแล้วนะครับนะถือว่าลงมาค่อนข้างลึก แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราซูมเข้าไปเล็กๆนะฮะจะสังเกตได้เลยว่ามันเริ่มที่จะ cross บีบตัวเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Sto อาร์ เอส ไอ ในตอนตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะก่อนหน้านี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ Sto อาร์ เอส ไอ อยู่ด้านล่างนะครับถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสวยแล้วกัน ที่แบบเฮ้ยหาจังหวะตอนที่ Sto ย่อลงมาหนักๆเนี่ยใน time frame ระดับ week ด้วยเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นจุดที่แบบเราโอเคแหละอาจจะมีราคาที่ถูกกว่านั้นก็ได้ แต่ความเสี่ยงเนี่ยมันจะต่ำกว่าตอนที่เราไปไล่ซื้อตอนที่ Sto อยู่สูงๆอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเราดู Sto ต่ำเมื่อไหร่ ราคาค่อนข้างหลุมนะฮะ อันนี้คือทำระดับ week นะอ่ะก็อย่างน้อยก็ สามสี่ รอบก่อนอันนี้เป็นแบบนี้เสมอเลยนะครับ Sto ย่อเมื่อไหร่รอหล่อเมื่อนั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ time frame ระดับ หนึ่ง วันกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามีสัญญาณเขียวแรกมาแล้วนะครับสำหรับ ซี ดี ซี Action Zone นะครับหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่มันขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์ได้แล้วเรียบร้อยนะครับจริงๆขึ้นมาอยู่เหนือศูนย์ได้ สองสาม วันแล้วนะถือว่าใครที่รอสัญญาณ Action Zone เขียวแดงอยู่ตอนนี้เขียวมาแล้วนะครับนะก็เขียวรอบนี้กับเขียวรอบนี้ถือว่ายก low ด้วยนะครับนะครับเพื่อนๆนะถือว่าน่าลุ้นเหมือนกันนะครับนะว่าเขียวรอบนี้จะไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยไม่อยากจะคิดอะไรมาก เขียวก็ซื้อแดงก็ขายอ่ะตอนนี้ Indicator ซี ดี ซี Action Zone สัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับรวมถึงนะฮะอีกหนึ่งสัญญาณที่อยู่ใน e-book รวมสูตรเทรด Bitcoin เผื่อถ้าใครได้ซื้อไปแล้วลืมดูนะครับนะสำหรับเส้น สามสิบเก้า วัน หก bar confirm นะครับตอนนี้ก็ confirm มาแล้วกว่า ห้า บาร์แล้วนะเพื่อนๆถ้าเราดูนะ อันนี้คือเส้น สามสิบเก้า นะฮะราคา Bitcoin นะฮะ confirm หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วันแล้วนะกำลังจะมีสัญญาณ เขียวขึ้นมานะครับนะหรือว่าสัญญาณซื้อมาสำหรับ Indicator สามสิบเก้า Moving Average หก bar confirm นะครับนะซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัญญาณนี้ค่อนข้างยิ้มได้เพื่อนๆมีสัญญาณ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 นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้ถ้ามีสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเราดู backtest กลับไปเนาะจะสังเกตได้เลยว่าตัว indicator นี้นะครับนะก็ให้ผลตอบแทนใช้ได้เพื่อนๆนะเยอะเหมือนกันแล้วก็ โอกาสที่จะถูกเนี่ยเราๆสัก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะเหมือนกันนะเกินครึ่งนะครับผลตอบแทนก็ตามนี้เลยนะครับอาจจะเยอะไปสักนิดหนึ่งแต่ผมคิดว่าก็ก็อาจจะไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้นะครับดูในเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ว่ามันจะถูกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะจะได้จะได้พิจารณาศึกษากันนะครับแล้วก็จะได้หาจังหวะ ถ้ามันมานะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะก็เผื่อถ้าใครซื้อ อีบุ๊กไปแล้วลืมนะครับนะก็ แจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับประกอบกับนะครับตอนนี้ Bitcoin กำลังทำทรงแบบใหญ่เบ้อเริ่มนะฮะใน time frame ระดับ week นะคือ Cup and Handle นะแบบใหญ่มากแต่ผมก็อาจจะ ไม่ค่อยมองว่ามันสวยสักเท่าไหร่หมายถึงว่าทรงเนี้ยนะคือโอเคแหละมันมันก็โค้งสวยอะแต่โอเคไอ้หูถ้วยเนี่ยมันอาจจะแบบ ดูเล็กไปนิดนึงนะครับนะหูถ้วยเพราะว่ามันดูเล็กไปนิดนึงมันดูหูง่อยๆไปหน่อยนะครับนะถ้า ถ้าจะก้นถ้วยขนาดนี้ผมว่าหูถ้วยน่าจะประมาณนี้เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสวยนะครับนะหรือว่าหัวถ้วยหูถ้วยประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้สวยกว่านะครับแต่ก็โอเคแหละนะตอนนี้ชาวเน็ตก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างกาวนะครับนะกับ pattern Cup and Handle ที่มีหัวถ้วยเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็อะไรเกิดขึ้นได้เพื่อนๆไม่ได้แปลว่าเฮ้ยโอ้โหทรงหัวถ้วยจะต้องสมมาตรทรงหัวถ้วยจะต้องสวยอะไรขนาดนั้นนะฮะบางทีมันอาจจะเบรกแล้วขึ้นไปเลยก็ได้นะครับอาจจะ มีหัวถ้วยหัวถ้วยเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับถ้าพูดตามตรงหลายๆคนอาจจะแบบบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อว่า Bitcoin จะไปต่อนะครับเพราะว่าราคามันยังไม่ได้แบบฉีกเป็น all time high แล้วก็มูนมูนอะไรขนาดนั้นนะฮะราคาเนี่ยมันยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นโซน hope เพื่อนๆหรือว่าโซนความหวังในขณะนี้นะครับหรือว่าเราเพิ่งหลุดออกมาจากโซน disbelief เองเพื่อนๆคือก่อนนั้นเนี่ยเป็นโซนที่แบบคนไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะขึ้นนะฮะแต่โอเคตอนนี้มันขึ้นมาจนจ่อๆหรือว่าทำ high ใหม่ได้แล้วนิดๆในขณะนี้นะก็ถือว่าเป็นโซนที่เป็นโซน hope นะครับหรือว่าโซนความหวัง ซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรที่หลายๆคนยังไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนักนะครับซึ่งถ้ามันเบรกขึ้นไปได้แล้วก็ไป all time high แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือจะเข้าสู่ในช่วงที่เป็น parabolic phase แล้วนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่แบบ เริ่มจะบ้าคลั่งแล้วนะครับนะหลังจากนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะไป ช่วง crazy เลยเมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะไปช่วง euphoria อีกนานแค่ไหนนะครับนะก็ถือว่าช่วง euphoria เนี่ยจะเป็นจุดที่แบบคนดูคลิปเยอะมากคน FOMO เข้ามาเยอะมากนะครับช่วงนั้นอาจจะต้องระมัดระวังช่วงที่คนมาเยอะๆอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะพิจารณาในการ take profit เอาไว้แล้วนะครับนะแต่ตอนเนี้ย ผมว่ายังหยุดอยู่ในจุดที่แบบ คนยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ละกันในขณะนี้นะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ วิฟกันบ้างนะครับหรือว่ากลุ่มมีมกันบ้างเนาะถือว่าค่อนข้างผิดหวังเหมือนกันเพื่อนๆนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะมีมเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีในเรื่องของทาง จี เอ็ม อี เนาะที่โอเคแหละทรงสวยขึ้นมาเบรกตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นมาราคามีมพัมขึ้นมาเนาะแต่ก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหพอ GameStop เนี่ย ร่วงโรยลงมาเพื่อนๆนะราคาย่อลงมาค่อนข้างลึกมากๆนะฮะก็เลยได้ส่งผลให้มีมหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหลงไปแดงๆเลยนะในตอนตอนนี้นะครับแต่ ที่ผมโพสต์ไปใน Discord นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord อย่าลืมเข้าไปกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะซึ่งแต่ว่าตอนที่มันลงมากันณขณะนี้มันแย่มากมายไหมนะครับสำหรับทาง GameStop เนี่ยจริงๆแล้วโอเคแหละมันก็แย่แหละนะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีการเบรกขึ้นมาแล้วนะมันเริ่มมีการเบรกแล้วก็ถ้าเราดูมันยังไม่ทำ low ใหม่นะเพื่อนๆคือโอเคแหละก่อนหน้านี้มันเบรกขึ้นมาตุ้มๆแบบนี้เนาะ และมันมีการย่อโอเคแหละมันอาจจะย่อลงมาลึกมากๆนะฮะตอนนี้มันย่อลงมาในจุดที่แบบค่อนข้างสวยนะฮะคือย่อลงมา test หัวที่มันเบรกขึ้นมาได้เลยนะครับหรือว่าแนวต้านเดิมที่มันเบรกขึ้นมาได้เนี่ยตูมขึ้นมา ตูมแบบนี้นะแนวนี้นะครับแล้วตอนนี้มาลงมา pull back นะฮะเรียกได้ว่า pull back ลึกไปหน่อยนะครับนะมีมนี่ยับเลยนะครับแต่ก็โอเคตอนนี้มัน pull back ดูเหมือนว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเริ่มมีการเบรกมาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าอาทิตย์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีของ GameStop ได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้า GameStop มันพัมมาเนี่ยจับจ้องเหรียญมีมเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้เหรียญมีมพัมกันก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้โอเคเราจะสังเกตได้เลยนะว่า Solana เนี่ยค่อนข้างพัมมาอย่างรุนแรงเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยคนก็ unwind เพื่อนๆนะหรือว่าคนเนี่ยที่เทรดเหรียญมีมบน Solana ถ้าเขาจะขายมีมเขาขาย เป็นอะไรฮะ ขายเป็นโซไงฮะถูกต้องไหม ขายเป็นโซเฮ้ย ทำกำไรจากเหรียญมีมเก็บเงินเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวมีมจะลงหรือว่าพอ GameStop ลงคนมองว่ามีมจะลงคนก็เทขายมีม เทขายไปเก็บเป็น Solana ก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไรที่ Solana จะค่อนข้างพัมแรงในช่วงช่วงนี้เพราะว่าเม็ดเงินที่ไปเก็งกำไรจากมีม กลับมาอยู่ใน Solana แล้วในตอนตอนนี้นะครับซึ่ง ก็ต้องรอลุ้นเพื่อนๆต้องรอลุ้นว่า GameStop ถ้ามา WIF นะครับนะหรือว่าเหรียญมีมต่างๆไม่ใช่แค่ WIF นะจะมาหรือเปล่าหลังจากนี้แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต WIF มันเบรกขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ย่อลงมายังไม่ทำ low ใหม่นะครับ WIF นะ ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ WIF จะเบรกขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่าแต่ถามว่าทรงแย่ไหมไม่ได้แย่อะไรนะครับซึ่งตอนนี้ใน Twitter เนี่ยหลายๆคนเริ่มมองว่า WIF จะจบแล้วนะครับหรือว่า WIF น่าจะลงแล้วหลายๆคนเห็นแบบนั้นแล้วนะก็บางทีมันอาจจะสวนก็ได้นะครับซึ่งที่ฉะนั้นถ้ามันทำ low ใหม่หลุด low เนี่ย ออกก็ออกนะครับนะควรออกแหละนะถ้ามันหลุด low นะฮะแต่ถ้ามันดันทะลึ่งไม่หลุด low แล้วมันมีแท่งกับตัวหลังจากนี้ผมว่าน่าลุ้นเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีแท่งกับตัวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งไปใน Discord นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับนะก็วันที่ยี่สิบสามนี้นะฮะกำลังจะมี deadline ของทาง VanEck แล้วก็ ARK นะครับนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า deadline แรกนะครับกลต.สหรัฐท่านจะว่ายังไงนะครับนะจะ approve หรือเปล่านะครับสำหรับ Spot Ethereum อี ที เอฟ นะครับถือว่าน่าลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเกิด deadline แล้วก็รอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเกิด deadline ของ ARK Invest นะฮะ ก็ทำการ approve มันทั้งกระดานเลยนะครับนะรอบนี้ deadline ของ ARK Invest แล้วจะ approve หรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะครับคงจะไม่มีใครตอบได้ไม่รู้ว่าจะมีการ reject หรือว่าไม่รู้ว่าจะมีการเลื่อนอะไรหรือเปล่าแต่ไม่น่าเลื่อนนะเพราะว่ามันเป็น deadline นะเพื่อนๆนะเพราะว่ารอบที่แล้ว Bitcoin เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะต้องรอให้เกิด deadline หลังสุดเลยนะครับไม่ได้ต้องรอขนาดนั้นนะคือ deadline แรกเขาก็ approve ไปเลยนะวันที่สิบมกราคมนะครับสำหรับ Bitcoin นะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้ deadline แรกของ Ethereum มาจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต Ethereum นะครับใน Twitter เนาะก็ได้โพสต์เอาไว้แล้วนะถือว่าหล่อใช้ได้เลยในตอนนี้นะครับ break falling wedge มาแล้วในขณะนี้นะก็ตาม pattern ตรงนี้นะฮะเริ่มเบรกขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าราคาจะกลับขึ้นไปได้แรงขนาดไหน ซึ่งถ้า Ethereum ไปได้แรงๆเดี๋ยวยังไงจับจ้องกลุ่ม eth นะไม่ว่าจะเป็น Layer สอง Liquid Staking ต่างๆนะครับหรือว่าเหรียญอะไรต่างๆที่ build อยู่บน Ecosystem ของ Ethereum เนี่ยอาจจะคึกคักขึ้นมาหลังจากนี้นะครับนะเพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้โห อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Ether ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าถ้าเราดูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไม่ไปจะให้น้องไปได้ยังไงถูกต้องไหมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้ พี่ใหญ่จะไปหรือเปล่านะครับนะสำหรับพี่ใหญ่ eth นะฮะเราลุ้นกันต่อไปนะครับและหากใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับลองเข้าไปดูในกลุ่ม Discord กันได้นะครับในเรื่องของกราฟต่างๆนะครับหรือว่าใครที่อยากจะดูในเรื่องของชาร์ตพิเศษต่างๆนะครับต้องการ support ช่องนี้สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดก็สามารถจะเข้ามาจอยกันได้ใน Discord ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปในห้องแบ่งปันกราฟตรงนี้กันได้เลยนะครับก็หวังว่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับรวมถึงใครที่อยากจะดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะวิธีการใช้งานต่างๆ ก็สามารถดูในลิงก์คลิปวิดีโอต่างๆผมใส่เอาไว้ให้แล้วนะในเรื่องของความรู้ต่างๆนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้พิจารณาคลิปต่อไปนะยังไงสวัสดีวันจันทร์วันนี้กันด้วยนะครับขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับหากใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษต่างๆกราฟพิเศษต่างๆเราจะได้ไม่พลาดกราฟสวยๆนะครับมันจะแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือใน Discord นะลองเข้าไปดูกันได้นะครับในห้องแบ่งปันกราฟด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ crypto dot news slash member นะครับสามารถได้เข้าไปคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆเราจะได้ไม่ overtrade กันนั่นเองนะครับรวมถึงเทคนิคในการเทรดต่างๆสามารถที่จะเข้าไปดูใน Discord แล้วก็ในเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงทำตามขั้นตอนต่างๆในกลุ่มได้เลยนะครับวิธีการเข้ากลุ่มก็ง่ายมากเลยนะครับกดเข้าไปใน Discord หรือว่าจะทักมาใน ไลน์ ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ